แม้ว่าเมสซี่นะครับหรือลีโอเมสซี่เป็นรองคริสเตียโน่โรนัลโดอยู่นะครับ แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างหรือบาง skill บางความสามารถที่คริสเตียโน่โรนัลโดไม่สามารถที่จะเอาชนะเมสซี่ได้ในศตวรรษที่ 21 นี้ เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็คือช่อง The Master C Channel นะครับ ทุกหลังเที่ยงวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ เราก็จะอัปเดตคลิปเกี่ยวกับฟุตบอลกันตลอดเลยนะครับ เกี่ยวกับคอนเทนต์ฟุตบอลนะครับ ก็แล้วแต่ว่า จะมีข่าวมากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดบางสัปดาห์มีข่าวน้อยก็อาจจะไม่มีวันพฤหัสนะครับ แต่สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์ที่ 2 นะครับของเดือนธันวาคมหรือสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ก็จะมีเรื่องราวเนี่ยเกี่ยวกับฟุตบอลค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ก็เรียกว่า Talk of the Town เลยนะครับ ก็จะยาวถึงวันพฤหัสเลย อาจจะมีวันละ 2-3 คลิปก็แล้วแต่นะครับ อาจจะไปถึงวันศุกร์ก็ได้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็มีสถิติของเมสซี่ที่น่าสนใจ เนื่องจาก การเปรียบเทียบนะครับใน EP ที่แล้วนะครับ ระหว่างคริสเตียโนโรนัลโดกับลีโอเมสซี่นะครับ ว่าคริสเตียโนโรนัลโดคืออันดับหนึ่งตลอดกาลนะครับ และก็ไม่มีใครสามารถ แซงคริสเตียโนโรนัลโดได้นะครับ แต่มันก็ยังมีบางมุมและบางประเด็นที่ในยุคนี้ลีโอเมสซี่นะครับ ยังสามารถที่จะมีความสามารถหรือมีพื้นที่นะครับ ในการสามารถสร้าง skill สร้างตำนานที่เป็นของตัวเองได้ โดยคริสเตียโนโรนัลโดไม่สามารถที่จะผ่านกำแพงตรงนี้ไปได้ เดี๋ยวเราไป ดูการวิเคราะห์นะครับของโค้ชเตี้ยนะครับว่าทำไมเมสซี่ถึงเป็นตำนาน ในเฉพาะเรื่องนี้และก็ไม่มีใครสามารถที่จะฟันฝ่าหรือทะลุหรือทำลายความสามารถอันนี้ของเมสซี่ไปได้ครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับ วันนี้เราจะมาคุย EP ที่แล้วเราคือเป็นของเจ้า CR7 ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้เราจะเป็นของลีโอเนล เมสซี่
ครับ
สุดยอดตำนานเบอร์ 10 ของสโมสรบาร์เซโลนาและทีมชาติอาร์เจนตินา
ครับ
7 สถิติที่ ยากจะทำลายของเมสซี่ เดี๋ยวผมจะมา ฉีกแต่ละประเด็นให้ฟัง
ครับ
ประเด็นที่1นะครับ ผู้ที่ทำประตูได้มากที่สุดในลาลีก้าสเปนนะครับ ตอนนี้ลีโอเนล เมสซี่ ทำให้ กดในลาลีก้าสเปนนะครับ ไปทั้งหมด 438 ประตู
ครับ ซึ่งถ้าเกิดในลีกนี้มากกว่าโรนัลโดแน่นอน
แน่นอนครับ
อืม
ลงเล่นให้บาร์เซโลนาไปทั้งหมด 474 เกม
ครับ
คิดค่าเฉลี่ยเป็น 0.93 ประตู ก็เฉลี่ยประมาณ
ครับ
1 ประตูต่อเกม
ครับ
แล้วก็ลีโอเนลเมสซี่เป็นนักเตะ ที่ถือว่าสุดยอดมาก แล้วก็ลงเล่นในอายุที่น้อยที่สุด
ครับ
ประเด็นที่ 2 ยิงประตูในลาลีก้าสเปน 16 ฤดูกาล
อืม
ติดต่อกัน
16ฤดูกาลติดต่อกันเลย
สุดยอดมากครับ
ครับ
ด้วยเมสซี่ทำประตูแรกในวัยเพียง 17 ปีนะครับ ในปี 2004 ถึง 2005 นะครับ
2004ถึง 2005
แม้ว่าตอนนี้เขาจะแตะเลข 30 แล้ว เขาก็ยังทำประตูได้ต่อเนื่อง
ครับ
โดยตอนนั้นเขายังคงที่นำเป็นดาวซัลโวอยู่
ครับ
ณตอนนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำไปด้วย 12 แอสซิสต์ เป็นสถิติที่ยากจะใน
สถิติที่ยากจะ
การทำลาย
ในการทำลายแน่นอน
ด้วยวัยเพียงแค่ 17 ปีตอนนั้น
ครับ
ทำไปด้วย 19 ประตู
โอ้โหเพียบเลย
12 แอสซิสต์
สุดยอดมาก
สุดยอดมากนะครับ
ครับ
แล้วประเด็นที่ 3 ที่ผมจะพูดถึง ทำประตูได้มากที่สุดใน 1 ปฏิทินก็คือ
ครับ
1 ปี
หนึ่งปี
1 ปีนะเมสซี่ทำลายสถิติ ของตรงนั้นก็คือที่ผมจะอันนี้ที่ผมดูจากตามข่าวนะครับ เป็นการทำประตูกับรวมกับทีมชาติได้ 90 ประตูใน 1 ปีนั้น
โอ้โห90ประตูในหนึ่งปีคิดว่ามากกว่าโปรตุเกสอีกเนาะ
ใช่ครับมากกว่าแน่นอนครับ
<laughs> โรนัลโดแน่นอน
อันนี้คือรวมกับทีมชาตินะครับ
ครับ
ทีมชาติและสโมสร
ครับ
แล้วก็ประเด็นที่ 4 ยิงประตูติดต่อกันได้มากที่สุด ในเกม
ครับ
ของลีโอเนลเมสซี่ คือตอนนั้น เขาสามารถกดไปที่ 33 ประตูในการลงเล่น 21 นัดติดต่อกันครับ ต้องบอกว่าติดต่อกันนะครับ ใน 21 เกม
ครับ ครับ
เขายิงไปด้วย 33 ประตู
33ประตูเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ว่ายากที่สุดคือ การที่เมสซี่ลงไป 10 เกม แล้วซัดไป 21 ประตูในปี ในปีน่าผมจำไม่ได้น่าจะเป็นช่วงที่เขาอายุน่าจะ 27 28 อันเนี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ประเด็นที่ 5 อยู่บา
ตอนนั้นอยู่ บาร์ซ่าอยู่
ร์เซโลนาครับ ประเด็นที่ 5 ทำประตูได้มากที่สุด ของที่หนึ่งของสโมสร
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าเมสซี่ เขาทำไปเยอะมาก
ครับ
ตอนนี้เขาทำให้บาร์ซ่าไปทั้งหมด 627 ประตู และอาจจะพร้อมที่จะเพิ่มไปเรื่อยๆ
โอ้โห
แต่ตอนนี้จากที่มุมมองเขาบอกว่า แต่ก็มีหลายบอลหรือว่าหลายการพนันโต๊ะต่างประเทศนะครับเขาบอกว่าเมสซี่จะยิงถึง 700 ประตูหรือไม่
ครับ
แต่ในมุมมองผมจากที่ผมวิเคราะห์ผมว่าค่อนข้างยาก
ค่อนข้างยากแล้ว
เพราะว่าเมสซี่อาจจะหมดสัญญา แล้วก็ตอนนี้เมสซี่ก็ผลิตสกอร์ไปได้ค่อนข้างน้อย
ครับ
โดยส่วนต่างก็อยู่ที่ทั้งหมด เมสซี่ต้องยิงอีกประมาณอีก 73 ประตู
ครับ
ถึงจะครบ 700 ตายครับ
ตาย แก่แล้วด้วยน็อตหลุด
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคือ รับใช้สโมสรที่ยาวนานที่สุด
ครับ
ในลาลีก้าสเปนก็
ครับมีความภักดีมากมาก
คือบาร์เซโลนาเมสซี่มาตั้งแต่อายุ15ปีละ
ครับ
ประเด็นที่6เป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในทศวรรษที่คว้าบัลลงดอร์ได้4สมัย
ครับ
คือตอนนั้นเมสซี่นะครับได้รางวัลฟีฟ่าบัลลงดอร์นะ
ครับ
มีเพียงแค่อายุ25ปี6เดือน15วันตอนที่เขาได้ฟีฟ่าบัลลงดอร์ครั้งแรก
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ฟีฟ่าบัลลงดอร์เยอะที่สุดคือ6สมัย
ครับ
ในทศวรรษที่ผ่านมา
อือฮึ
ถือว่าเป็นสถิติที่ผมคิดว่าจะหาคนค่อนข้างได้น้อยมากที่จะทำเหมือนเขา
ครับ
สถิติที่7คว้ารางวัลรองเท้าทองคำ
ครับ
ของ ยุโรปหรือว่าของ
ยูฟ่า
ยูฟ่า
แชมเปี้ยนลีก
ผมคิดว่า เป็น สิ่งที่ค่อนข้างยากนะครับว่าที่จะทำได้เหมือนกับเมสซี่คือฤดูกาลที่ 2018 2019 ที่ผ่านมาเขาคือนักเตะที่ได้รางวัลนี้
ครับ
ครั้งล่าสุด คือกด
ซึ่งมากกว่าโดย
ใช่ครับกดไปแล้ว36ประตูในศึกลาลีกาสเปน
ครับ
และกดไปอีก51ประตูรวมทุกรายการ
ครับ
ผมว่าเมสซี่เนี่ยเป็นนักเตะ คนแรกที่คว้าสถิติ3ปีซ้อน
ครับ
ตอนนี้คือที่เรามาโยงถึงว่าเมสซี่เป็นเจ้าของแชมป์เก่าปีที่แล้ว
ครับ
ที่ได้รางวัล ปีนี้ที่เราตามคาดที่เราพูดใน EP ก่อนคือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้
ครับ
ถ้าเราพูดถึงประวัติของลีโอเนลเมสซี่นะครับเมสซี่ เป็นนักเตะกับเหมือนกับโรนัลโด้เหมือนกันคือหนึ่งขาด ยังขาดแชมป์
ครับ
โลก แต่ที่ผมทราบมาผมว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักหรือว่าอาจจะไม่ค่อยรู้ในข้อมูลนี้ เมสซี่ได้แชมป์มาเกือบทุกรุ่นแล้วครับ
ครับ ครับ
ตั้งแต่แชมป์ฟุตบอลโลกอายุ20 ปีแชมป์
ใช่ ตั้งแต่เยาวชน
ตั้งแต่เยาวชนแล้วแชมป์โคปาเดเลแล้วก็แชมป์สโมสร ชิงแชมป์ทวีปอเมริกาใต้
ครับจนถึงประชาชนเลยในทวีปอเมริกาใต้
แล้วก็ ถ้าเป็นยูฟ่าแชมป์ถ้าเป็นในโซนยุโรปก็แชมป์ลาลีก้าแชมป์โคปาเดเลแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและอีกหนึ่งแชมป์ที่ผมว่าหลายๆคนจะไม่รู้คือ ลีโอเนลเมสซี่เคยได้เหรียญทอง
ครับ
เคยได้เหรียญทองแชมป์โอลิมปิกเกมปี 2008 ที่ประเทศจีนคือ
จีนอ๋อ
ปักกิ่งเกม
ครับ
อันนี้ผมคิดว่าจะเป็นแชมป์ที่ทุกคนจะไม่ค่อยรู้
ครับ
เหมือนว่าตอนนั้น ทีมชาติ อาร์เจนตินานะครับ ตัดเชือกกับทีมชาติบราซิลแล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์3-0ตอนนั้น
ครับ
บราซิลนะฮะ มี
โรนัลดินโญ่
โรนัลดินโญ่อยู่เพราะว่าตอนนั้นโรนัลดินโญ่เป็นโควต้าอายุเกินเพราะว่า
ครับ
รายการของโอลิมปิกเนี่ยเขาให้นักเตะที่อายุเกิน23ปีได้3คน
ครับ
แต่เป็นปีนั้นเป็นปีที่อาร์เจนตินาได้แชมป์ เหรียญทองโอลิมปิกเกมปี
ครับ
2008 ของปักกิ่งเกม
ครับ
ที่ผมเล่ามาเนี่ยที่ผมดูเล่ามาแล้วก็มีหลายๆ step เนี่ยครับผมว่า ตอนนี้เมสซี่หรือว่าโรนัลโด
อืม
ถ้าเทียบว่าใครเก่งกว่า เราไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าทั้งสองคนเนี่ยเก่งในคนละแบบในคนละแบบและในคนละด้าน
ครับ
แต่เราก็มาดูที่ว่า ทั้งสองคนเนี่ยฮะ มาดูที่ว่าสถิติของใครเป็นยังไงแล้วก็ยาก
ครับ
ที่ใครจะมาทำลายสถิติของสองคนนี้
ครับ ครับก็อธิบายเพิ่มนะครับสถิติของคริสเตียโนโรนัลโดจะเป็นองค์รวม
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยนะครับเนื่องจากโรนัลโดย้ายทีมเยอะนะครับแล้วก็ เป็นนักฟุตบอลที่ค่าตัวแพงที่สุดด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เมสซี่เนี่ย เป็นคนที่มีสถิตินะครับในองค์ย่อยนะครับในองค์ประกอบของแต่ละการแข่งขันเนี่ยหรือว่าแต่ละลีกแต่ละการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างมากกว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับซึ่งสองคนนี้ก็จะมีความเก่งที่โค้ชเตี้ยบอกว่าแตกต่างกัน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ความเก่งแต่ละคนก็ไม่สามารถที่จะเทียบกันได้นะครับแต่ว่าก็ความมันนะครับและความบันเทิงนะครับที่จะเอาสถิติทั้งสองคนนี้มาเทียบกันนะครับเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีคำถามอยู่ที่ว่า เมสซี่นะครับ เป็น the best นะครับ เมสซี่นะครับมีทั้งหมด7 skill นะครับ ที่ เป็นจุดเด่นและโรนัลโดไม่สามารถก้าวข้ามได้ ใช่หรือไม่นะครับสามารถโพสต์มาใต้คลิปได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับและการวิเคราะห์ฟุตบอลในทุกสัปดาห์ทุกวัน หลังเที่ยงนะครับวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ